ค่ะสำหรับการจัดการเรียนการสอนนะคะของอ่าโรงเรียนนะคะใช้ concept หรือว่าเป็นวิธีการสอนแบบไหนคะ
คำถามนี้ดีมากเลยค่ะ ถ้ามองเข้ามาตั้งแต่ตอนแรก ตั้งแต่ชื่อแฟรนไชส์แล้วนะคะ Playbox Playbox ก็คือเป็นรูปแบบว่ามาเล่นได้อยู่ในกรอบตรงเนี้ยที่เปิดให้เด็กได้มี community นะคะ แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ในกล่องนี้ก็คือความรู้ การ enjoy การมี activity การได้มี community เกี่ยวกับเด็ก รวมถึงมีเทคโนโลยีให้เขาสามารถได้เรียนรู้ไปด้วย ได้ทันสมัย ยกตัวอย่างนะคะ ในการเรียนการสอน คอนเซปต์ของเราอ่ะ มันถูกตั้งชื่อขึ้นมาตั้งแต่ชื่อแล้วค่ะ ว่าเป็น Playblock Language Center นะคะ มันจะแยกซอยออกมาเป็นในแต่ละโหมด subject ต่างๆ ว่าเป็นรายวิชาอะไรบ้าง แล้วตามช่วงชั้น syllabus เราจะเป็น feel นั้นนะคะ ทีเนี้ยในการเรียนการสอนที่แท้จริง เราเน้นผู้เรียนเป็นหลักคำว่าเน้นผู้เรียนเป็นหลักคือยังไงคะ คือเอาเด็กมีความสุขก่อน ถ้าเด็กมีความสุข เด็กจะเปิดรับในสิ่งที่อาจารย์ที่สอนให้เนี่ยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เราจะไม่วิชาการจ๋าเธอต้องเรียน A B C D E F G นะ ไม่นะคะ เราจะเน้นการเรียนแบบทำยังไงก็ได้ให้เด็กมีความสุข อาจจะเป็นกิจกรรมเข้าคลาส กิจกรรมเข้าจังหวะนะคะ การเล่นเกมนะคะ การเรียนรู้ผ่านเกมนะคะ แล้วก็การเรียนรู้ผ่านการแข่งขันกันเองแบบได้ point แล้วเขาก็มีความสุข แต่ในสิ่งที่เรียนล้วนแล้วแต่เป็นเนื้อหาที่สำคัญ เราทำสิ่งที่เนื้อหายากๆอะค่ะ ให้มันมาเป็นเนื้อหาง่ายๆ สมมติการเรียนการออกเสียง alphabet อย่างเงี้ยค่ะ เด็กก็จะได้เรียนร้องเพลง เต้นไปด้วย เอาง่ายๆก็คือเรียนผ่านกิจกรรม แล้วถ้าในส่วนของการเขียน เด็กก็จะมี activity อีกค่ะ ได้สแกน คิว อาร์ code เด็กทุกวันนี้เราปฏิเสธไม่ได้นะคะ บางท่านใช้สมาร์ทโฟนแล้วค่ะ เหมือนเหมือนลูกดิฉันเองอย่างเงี้ยแค่ห้าขวบก็มีสมาร์ทโฟนเป็นของตัวเอง เพราะว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาดู YouTube นะคะ เราก็ให้เทคโนโลยีเช่นกันค่ะ สามารถสแกน คิว อาร์ code เข้าไปนะคะ เพื่อที่จะดูเกมนี้ว่าเขาชอบหรือเปล่า ถ้าเขาชอบนะคะ เขาสามารถเลือกได้ตัวเองว่า คุณครูอยากเล่นเกมนี้จังเลยวันนี้ หลังจากที่หัวข้อหลักที่สอนไปแล้วนะคะ ซึ่ง เราบอกเขาว่าเป็นเกม แต่ในข้างในมันคือเกมที่เป็นกิจกรรมที่เขาจะได้ความรู้ในเรื่องนั้นๆ ตรงนี้ค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพมากนะคะ ผู้ปกครองสบายใจได้ คนซื้อแฟรนไชส์ก็สบายใจได้นะคะ เพราะเราทำออกมาให้มันครอบคลุมแล้วก็พร้อมที่จะ support แต่ละสาขาให้ได้ง่ายที่สุด ให้ทำงานกันแบบรู้สึกว่าเป็นกันเองที่สุด ง่ายที่สุด แล้วก็เข้าถึงเข้าใจเด็กที่สุด ตรงนี้ก็สบายใจได้ค่ะ
ถามว่าถ้าเกิดว่าสนใจที่อยากจะซื้อแฟรนไชส์นะคะจะต้องดำเนินการอย่างไรนะคะมีวิธีการขั้นตอนแล้วก็ระยะเวลาในการดำเนินงานแล้วก็มีงบประมาณทั้งหมดประมาณเท่าไหร่นะคะถึงจะดำเนินการได้
คำถามนี้ดีมากเลยค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากซื้อแฟรนไชส์ของเรานะคะ ซึ่งก็มีตั้งแต่ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L นะคะ กรอกใบสมัครแฟรนไชส์ก่อนขั้นที่หนึ่ง กรอกเสร็จเราประเมินลูกค้าให้ก่อนว่าลูกค้าอยู่โซนไหนนะคะ เมื่อประเมินตามงบลงทุนของลูกค้าเสร็จ เราจะบอกเลยว่าลูกค้าสมควรซื้อไซส์ไหน ถ้ามีงบประมาณเท่านี้นะคะ และมีพื้นที่เท่านี้ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าลูกค้ามีงบลงทุนเท่าไหร่ เพราะว่าอยู่ในนี้จะมีหัวข้อต่างๆที่ให้ลูกค้ากรอก ซึ่งเป็นหัวข้อที่สำคัญมากที่ลูกค้าต้องกรอกเข้ามา คือเป็นการช่วยเหลือ support อะค่ะ ถ้าลูกค้าไม่กรอกใบสมัครแฟรนไชส์พูดได้เลยว่าเราวางแผนการตลาดให้ลูกค้าไม่ได้ เราวางแผนการดำเนินงานให้ลูกค้าไม่ได้ เพราะเราไม่รู้ว่าความต้องการของลูกค้าจริงๆ ต้องการเปิดเดือนนี้เลยไหม เดือนหน้าไหม หรือเดือนถัดไป เพราะลูกค้ามีหลาย step ขออนุญาตยกตัวอย่างลูกค้าหนึ่งเคสนะคะ อยู่ที่สาขาที่เปิดแล้ว เคสนี้ค่ะ มีพื้นที่ไม่ต้องเช่า เขาก็ต้องมีระยะเวลาในการก่อสร้างค่ะ ซึ่งงบก่อสร้างการ renovate เราแล้วแต่ลูกค้า แต่เราจะ consult ให้ว่าลูกค้ามีงบเท่านี้จะต้องทำออกมาสไตล์ไหนที่มันดูมินิมอลและ save cost มากที่สุด ตรงนี้เราออกแบบมีแบบมีอะไรสำเร็จรูปให้ตรงนี้ แต่ว่าถ้าที่ทำ interior ลูกค้าต้องไปดูตามไซส์ ถ้าซื้อไซส์ S interior ภายในเรามีแค่บล็อกให้ แต่เราไม่ได้ได้ออกแบบให้นะคะ มีบล็อกสำเร็จรูปให้ว่าเป็นสไตล์ไหนให้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ถ้าซื้อไซส์ M ไซส์ L ขึ้นมาก็จะตาม benefit ที่ได้รับ ตรงนั้นก็เป็นลง detail กัน ก็คือต้องกรอกใบสมัครมาก่อน เราถึงจะ discuss กันได้ถูกว่าลูกค้าเหมาะกับไซส์ไหนจริงๆ บางท่านกรอกไซส์ L มานะคะ เราเห็นงบประมาณลูกค้าแล้ว เราก็ไม่ใช่ว่าให้คุณซื้อไซส์ L นะคะ คือเรา win-win กันทั้งคู่ ให้ลูกค้าทอนเงินกลับไป ลูกค้าเหมาะกับไซส์ M เท่านั้นพอค่ะ เงินที่เหลือลูกค้าเอาไปลงของอย่างอื่น เช่น playground ของเล่นเพิ่มเติมอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเราทำงานกันแบบว่า win-win คุณได้เราได้ ถึงจะไปด้วยกันต่อได้ยาวๆ ตรงนี้คือสำคัญมากสำหรับขั้นตอนการดำเนินการนะคะ ถ้าคุณมีพื้นที่พร้อมอยู่แล้ว ตอนนี้ตกแต่งอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณไม่เกินสองเดือนได้เปิด ค่ะ ถ้าคุณไม่มีพื้นที่ต้องไปเช่าพื้นที่ใหม่ ต้องรีโนเวทใหม่ ตรงนี้ ก็ประมาณ สามถึงสี่ เดือนได้เปิดนะคะ และสุดท้ายถ้าคุณยังไม่มีที่เช่าเลยนะคะ ประมาณ สี่ถึงหก เดือนได้เปิด เข้าใจตรงกันนะคะว่าขั้นตอนการเปิดและระยะเวลานะคะ มันจะไม่เท่ากันในแต่ละคนที่สนใจแฟรนไชส์ค่ะ
สองค่ะ ซื้อแฟรนไชส์นะคะในแต่ละไซส์จะได้รับอะไรบ้างคะ
อือฮึอันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะคะ แต่ก็น่าจะเป็นคลิปที่ห้าแล้วค่ะ ในการตอบว่าไซส์ S ได้อะไรบ้าง ไซส์ M ได้อะไรบ้าง และไซส์ L พื้นที่เท่าไหร่ได้อะไรบ้างนะคะ วันนี้ก็จะมาตอบกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าขอยกตัวอย่างไซส์ S นะคะ ซึ่งเป็นไซส์ที่ที่ราคาเข้าถึงนะคะ แล้วลูกค้าเหลือเงินทอนกำเงินมาหนึ่งแสนเนี่ยเหลือเงินทอนกลับไปซื้อของเล่นอย่างอื่นโน่นนี่นั่นได้เพิ่มเติมนะคะไซส์ S นะคะ ลูกค้าจะได้หนึ่งช่วงชั้น หนึ่งช่วงชั้นในที่นี้ก็แบ่งออกนะคะ เป็นสมมติแล้วกันว่าลูกค้าซื้อภาษาอังกฤษ ก็จะได้อนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสามนะคะ เป็นคอร์สการเรียนการสอนเลยเนาะตรงนี้รวมถึงอ่าเวิร์กช็อปกิจกรรมที่จะต้องได้เนี่ยค่ะ คิว อาร์ code แบบเนี้ยที่สแกนนะคะ ในการเล่นกิจกรรมในแต่ละครั้ง ตรงนี้ลูกค้าจะได้ประมาณ อ่าประมาณแปดเล่มเลยนะคะ หกถึงแปดเล่ม แล้วก็ใบงานกิจกรรมอีก ใบงานกิจกรรมก็เยอะอะค่ะ ตามเล่มก็ ถ้านับแต่ละเล่มอะเอาจริงว่าเยอะ เราก็คืออัปเดตกันตลอด เพราะว่าสัญญาเราอยู่ด้วยกันเป็นสามปีอะค่ะ ก็คืออัพให้ตลอดตรงนี้ เพราะเราไม่ได้มี royalty ในปีที่สองหรือปีที่สามนะคะ คุณเซ็นแค่ หกหมื่นเก้าพัน บาท บวก แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คุณ royalty กับเราอะเป็นลูกค้าเก่าถึงสามปีนะคะ ลูกค้าในช่วงนี้ใครซื้อได้รีบซื้อบอกไว้ก่อน ถ้าเลยสิ้นปีนี้ไป ลูกค้าจะได้เสียค่า royalty รายปีเพิ่มเข้ามานะคะ ตอนนี้คือเราจัดโปรโมชั่นฟรีนะคะ ค่าใช้ ค่าใช้สื่อเราอะค่ะ ปีหนึ่งอะ สามหมื่นห้าพัน นะคะ แต่ตอนนี้ถ้าลูกค้าซื้อฟรีสามปี ตรงนี้คุ้มมากๆนะคะ แล้วนอกเหนือจากที่ลูกค้าค่ะ จะได้ในส่วนของหลักสูตรไปแล้ว ลูกค้ายังจะได้รับ Certificate นะคะ ที่รับรองนะคะ โดยสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพนะคะ ตรงนี้เกี่ยวกับสาขาบริการสุขภาพเกี่ยวกับเด็ก เพราะว่าส่วนมากอาจารย์ผู้สอนครูผู้สอนเขาทำงานเกี่ยวกับเด็กมาอยู่แล้ว ที่เราคัดกรองบุคลากรให้ลูกค้านะคะ เราก็ add on ได้ใบ Certificate นะคะ ของสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ สาขาบริการสุขภาพเกี่ยวกับเด็กใส่กรอบให้ได้เลยนะคะ สาขาหนึ่งเราจะให้ได้ไม่เกินสามท่านนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือถ้าซื้อแค่ไซส์ S ก็ได้ สาม ท่านนะคะ ถ้าซื้อไซส์ M ไซส์ L ขึ้นไปก็ต้องดูก่อนว่าคุณสมบัติเข้าเกณฑ์หรือเปล่านะคะ แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เราก็จะมีป้ายที่ให้ใช้ชื่อนะคะ ตรงนี้ที่ไปแขวนให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ในรายละเอียดในแต่ละไซส์อะค่ะที่ลูกค้าจะได้เราจะมีในใบเสนอราคาอยู่แล้วนะคะ หลังจากที่ลูกค้ากรอกแฟรนไชส์เข้ามาว่าสนใจในไซส์ไหน เราก็จะเสนอราคาให้ลูกค้าไป ลูกค้าก็จะมี detail อยู่ในใบเสนอราคาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะก็ต้องหวังว่า Q and A นะคะ จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนที่กำลังรอการตัดสินใจไม่มั่นใจนะคะ หรือว่าสงสัยในข้อไหนต่างๆนะคะ เพราะว่าวันนี้เราได้รวมหลากหลายข้อมาให้ฟังกันแล้วนะคะ โดยน้องแอดมินนะคะ Teacher ปอนะคะ ที่รอตอบแอดมินลูกค้าแล้วก็ consult ลูกค้าอยู่นะคะ ที่รวบรวมคำถามมาให้ เพราะฉะนั้นหากลูกค้ามีข้อสงสัยเพิ่มเติม สนใจแฟรนไชส์นะคะ สามารถคลิกลิงก์เข้ามาติดต่อเรานะคะ ขอคำปรึกษาคำแนะนำโดยการสมัครแฟรนไชส์ก่อนนะคะ แล้วก็ล็อกพื้นที่โดยการจองพื้นที่เพียง ห้าพัน บาทว่าเราจะเปิดสาขาที่อำเภอไหนจังหวัดไหน เพื่อที่จะให้เรา Analysis Marketing ให้ก่อนนะคะ ตรงนี้วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ และกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะสำหรับสุดท้ายนี้นะคะ ก็หวังว่า Q and A ในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่กำลังตัดสินใจในการที่จะทำศูนย์ภาษาและคาเฟ่เด็กให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ